เอาลงเลยเอาคันไหนไปขี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไม่เป็นไรหรอกเขาขี่เขาบอกเดี๋ยวเขาขี่คันนั้นแหละ เอาอะไรบอร์ดวอล์กไหม
บอดล็อก
นะ โอ้โหสองคันเลยนะฮะ
ยกลงเลย ยกลง
นี่นะประโย
เดี๋ยวติดอันนี้เอานี้ออกก่อน
ชน์ของจักรยานพับนะฮะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะสามารถอันนี้เอามากันเหรอเนี่ย
ไม่เอาเผื่อมาตั้งจักรยานเผื่อสวิตอะไรแค่นั้นมันเห็นมันมีพื้นที่
อ๋อ โอ้โห ขนาด
ปกติมันได้3 คันไง
นี่นะฮะเขาใส่มาอย่างนี้ถ้าเกิดรถคันใหญ่หน่อยนะเขาใส่จักรยานพับสบายๆเลยนะ
นี่ถ้าพับจริงๆได้3 คันนะอันนี้พับหลวมๆ
3 คัน นี่นะฮะ ตอนนี้เอามา2 คันเลยนะฮะมาคนเดียวแต่มา2 คันเลยนะปกติเขาจะไปแวะขี่กับลูกสาวเขานะกับแฟนเขาเนี่ย มินินะฮะที่ซื้อมือสองเนาะ นี่เอาบอร์ดวอล์กนะฮะสีขาวนี่ขาวมุก สวยงามเอาเดี๋ยวนี้ใส่บอร์ดนี้แล้วด้วยเหรอ
ไม่ได้ล้างเลยอันนี้ของลูกสาวไงไม่ได้แกะ
อ๋อ คือเขายังไม่ชินก้นใช่ไหม
ไงอันนี้ อันนี้หักใช่
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวงวดนี้ขอให้ไม่ลืมละ วันที่เดี๋ยวจะไปอีกที เสาร์นี้แหละ
จะมีอีกอยากได้อันนี้อัน
เปลี่ยนเป็นนี่เลยเห็นเขาแต่งเป็นไอ ชุดอะไรนะ
ก็นั่นเลยไม่ได้ไปตลาด TOT เพื่อไปหาชุดแต่ง
ต้องเอาตัวอย่างไปนะเพราะว่ามัน
ต้องเอาตัวอย่างไป
ไอของไลโปอ่ะสวยนะสีแดงอ่ะ
เคยซื้อของไอคอนี้ซื้อของอะไรวะ ซื้อของดีแคทลอน
ฮะ นี่สวยนะเนี่ยดูล้อเหลืองเลยนะเขา
มีคนถามเหมือนกันนะล้อนี่ซื้อที่ไหน
เติมยางมายัง
ฮะเติมแล้ว
อันนี้ของเขาเดิมๆนะฮะไม่
มีคนถามเหมือนกันล้อซื้อที่ไหน
ฮะสวยนะ
กับโซ่เนี่ยทำยังไงก็ถาม
มัน เพราะว่ามันเป็นยางสลีปด้วยนะยางเล็กด้วยนะแต่ว่ามีดอกไม่ใช่ไร้ดอก นี่ไปเปลี่ยนจานแล้วหรอไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ทำอะไรเลย
โซ่ทำยังไงหมายความว่าไง
ฮะไม่โซ่นี่โซ่ของมินี่สีเหลือง
อืม
มีคนเขาอยากได้
อ๋อ โอ้โห นะ
กับล้อนี่ปกติ
ไปเดี๋ยวเราลุยนะฮะตอนนี้เราอยู่บางกระเจ้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปขี่จักรยานกันแล้วผมมามอไซค์มาคนเดียวนะฮะข้ามโป๊ะมาสบายๆเนาะ คนอื่นก็เอาเดี๋ยวจะไปสวนนครเขื่อนขันก่อนนะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ฝนตกพรำๆหน่อยๆนะฮะตอนจังหวะนี้
คิดอยู่ฝนตกมา 2-3 วันแล้วนี่ยัง
โหยวันนี้อากาศดี อยู่บางกระเจ้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปตอนนี้อยู่วัดบางน้ำผึ้งนอกเนาะ เดี๋ยวจะไปสวนศรีนครเขื่อนขันนะฮะ ฝนตกพรำๆนะบรรยากาศ โห โคตรฟินเลย มากัน4 คนนะฮะ แก๊งจักรยานพับเนาะ เราเอารถมาจอดที่วัดบางน้ำผึ้งนอกนะฮะ อันนี้ฝนตกซะด้วย เหมือนเดิมนะฮะผมมิ้นนะ ล้อ14นะฮะ นี่ สีเปลือกทับทิม นะฮะ สวยสีลุ้งนะหรือเรียกว่าสีลุ้งก็ได้แต่ว่าจริงๆมันคือคล้ายๆเปลือกทับทิมอะเปลือกแมงทับ เนาะสีเปลือกแมงทับสวยๆนะฮะ แล้วก็มี boardwalk นะฮะ บอร์ดวอล์กคันหนึ่ง แล้วก็มี แฮนด์หมอบนะฮะมินิ มีมินิคูเปอร์คันหนึ่งนะฮะรถอังกฤษ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น double แกงเกิลนะฮะ อีกคันหนึ่งแฮนด์หมอบนะ สวยงามนะสวยงาม บรรยากาศกำลังดีเลยนะฮะ ฟินมาก ฝนตกพรำๆนะฮะ มายัง มายัง มายัง
เนี่ยมันรู้พี่ทำไม
มายัง มองไม่เห็น
ยังมาอยู่
อ่ะฮะเดี๋ยวต้องรอพี่เล็กหน่อยเพราะว่าพี่เล็กมือใหม่นะฮะวันนี้มีมือใหม่เนาะ นี่ฮะเพื่อนผมนะ ตอนนั้นที่จำได้ไหมฮะที่เคยไปถ่ายคลิปด้วยกันนี่ที่เคยไปพาไปซื้อจักรยานนะวันนี้เอามินิคูเปอร์มานะ ไหนๆขับมาเทียบให้สมาชิกได้ดูหน่อยดิใช้มาจะปีแล้วมั้งเนี่ยเกือบปียัง6 เดือน
ถึงแล้วมั้ง
นะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ตั้งแต่ต้นปีนะ
ถึงแล้วถึงปีแล้ว
เริ่มเป็นรอยแล้วนะครับว่ามินิมึงอะ
มันตั้งนานแล้ว
<laughs> ตอนเอาขึ้นรถใช่ไหม
เวลาพับไงเวลาพับมันมีติดสีไอ้เนี่ยไอ้กันชนไอ้อะไรนะขาตั้ง
แต่ตามันยังสวยอยู่เลยเนาะ
เวลาพับขาตั้ง
ฮะนี่
ยังไม่ได้ทำนุบำรุงอะไรเลยยังไม่ได้ล้างเลย
คุณโมดนะฮะคุณโมด
ดีครับ
นี่นะฮะ
ปั่นไปก่อน
ส่วนพี่ชายกับพี่สะใภ้นะอยู่ข้างหลังเนาะ
ปั่นไปก่อนเดี๋ยวรถ
ไปตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่กล้าต่อเลย หมดแล้วใช่ไหม
ต้องติดไว้ที่แหลกนะฮะบางช่วงเนาะ ซอฟต์ๆหน่อยนะครับรอ มีมือใหม่เขายังปั่นเร็วไม่ได้ ทางนะฮะดูดิล่มลื่นนะ ฝนตกพรำๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสวนศรีนครเขื่อนขันนะฮะ ทำเลี้ยวไปเลี้ยวมาสวยงาม
แวะเทวาลัยพระพิฆเนศไหม
ฮะ
เสียค่าเข้าเปล่า
ตรงนี้มีมหาเทวาลัยพระพิฆเนศด้วยนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามโอ้โหนี่ เทวาลัยของพระพิฆเนศนะฮะองค์ใหญ่เลย ข้างในนะ โอ้มา ฮะ ถ่ายเปล่าถ่ายได้ไปอยากเข้า ได้เลย ไปเข้าไปแวะถ่ายรูปสักหน่อยก็ได้ ผ่านแล้วผมก็ยังไม่เคยแวะสักที เทวาลัยพระพิฆเนศป่ะ ไหนๆก็มาแล้วลองเข้าไปดู เดี๋ยวนะ ยังไม่เคยแวะเหมือนกัน
ไม่เสียค่าเข้าก็ไม่เป็นไร
มีฮะตรงกลาง
มีพี่มี
อ่ะ
แค่ข้างหลัง มันจะใส่ชื่อใส่ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย